ค่ะวันนี้เราจะทำปลาร้าหลนนะคะ แล้วก็ ผักลวกที่เอาไปกินกับปลาร้าหลนค่ะ นี่คือของที่ซื้อมานะ ก็มาเริ่มหั่นหอมแดงปอกก่อนค่ะ ตัดหัวตัดท้ายปอก แล้วก็เอาไปล้างน้ำพร้อมๆกับผักอย่างอื่นด้วยนะคะ เราจะเอาไปล้างน้ำทีเดียวเลยนะ ก็ใส่ไปประมาณ 4-5 หัวนะคะ หอมแดงนี่เวลาซื้อมาเราจะซื้อมาไม่เยอะหรอก เพราะว่ากินไม่ทันแล้วมันเน่าหมด นี่เป็นครั้งแรกของการทำ ปลาร้าหลนหรือปลาร้าทรงเครื่องนะคะ ไม่เคยทำเหมือนกันดูจาก YouTube หลายๆสูตร ดูคนนู้นบ้างคนนี้บ้างค่ะ บางคนก็ใส่มะขามเปียกด้วย บางคนก็ไม่ใส่ แต่เราเลือกที่จะไม่ใส่อะค่ะ กลัวว่าแบบมันจะเปรี้ยวเกิน เพราะที่เท่าที่เราเคยกินมาที่แม่เราทำให้กินมันก็จะหวานๆเค็มๆนะปลาร้าหลนน่ะ ปอกแล้วต้องล้างนะคะ พวกหอมแดงพวกกระเทียมอะไรเงี้ย เพราะว่า มันจะมีราขึ้นอยู่ข้างในเปลือกมันน่ะ แล้วก็มาหั่นถั่วฝักยาวต่อค่ะ เอาหัวคั่วมันออกก่อนนะ แล้วก็หั่นเนี่ยชิ้นประมาณนี้ค่ะ เท่าที่เราดูคลิปมานะ หั่นเหมือนที่เราจะไปผัดอะค่ะ แต่ว่าอันนี้เราใส่ไปในน้ำปลาร้าเลยนะ แล้วก็ตัดตูดมันทิ้งค่ะ ตัดหัวตัดท้ายมันออกนะ ไอ้ที่แหลมๆเนี่ยเราไม่เอานะ แล้วก็ใส่กระมังไว้ค่ะ รอไปล้างทีเดียว ต่อมาก็จะ เอาพริกอ่อน ใช้ประมาณ 4-5 เม็ดค่ะ ไม่ได้ใช้หมดถุงนี้นะ ถุงนี้หมดนี่10 บาท เราใช้ก็ประมาณ 4-5 เม็ดพอนะคะ ผักในกระมังนี่เราต้องเอาไปล้างทั้งหมดทุกอย่างเลยนะ แต่เราไม่ได้ถ่ายตอนล้างให้ดูนะคะ มันวุ่นวาย แค่ทำนี่ก็ซื้อผักมา100 กว่าบาทแล้วค่ะ คิดว่าไม่ค่อยวุ่นวายที่ไหนได้ มันวุ่นวายนะคะ มันหลายอย่าง มะเขือก็เอาแค่ 5-6 ลูกค่ะ ไม่ได้เอาหมดนี่ ต่อไปก็กระชายค่ะ แล้วก็เราจะมาปอกบวบก่อนนะ บวบนี่ไม่ได้ใส่ไปในปลาร้าหล่นนะคะ เอาต้มแล้วก็ไว้กินเป็นผักเคียงอะค่ะ ก็ปอกเหลี่ยมมันออก บวบท่าทางมันจะแก่นะคะ ปกติถ้าแถวบ้านเรากินก็จะกิน แต่ลูกเล็กๆนะคะ ไม่มีใครกินลูกใหญ่ขนาดนี้นะ แต่อันนี้ซื้อเขามันเลือกไม่ได้ค่ะ มันไม่ค่อยมีให้เลือก นี่ค่ะ ปอกเปลือกเหลี่ยมๆแก่ๆมันออกให้หมด แล้วก็เอาทุกอย่างที่ ปอกที่หั่นมาเนี่ยค่ะไปล้างนะ เสร็จแล้วล้างเสร็จแล้วก็มาหั่นท่อนให้มันเล็กลงค่ะ เพราะมันลงหม้อแบ่งไม่ได้ เราตั้งน้ำหม้อแบ่งเอาไว้ ต้มผักเลยนะคะ หม้อแบ่งมันก็ไม่ใช่เบอร์ใหญ่อะมันก็เลยต้องหั่นท่อนให้ บวบมันลงไปในหม้อได้นะคะ เนี่ยตั้งน้ำเดือดแล้วก็ต้มบวบไป ต้มไม่นานนะคะ แป๊บนึงมันก็สุกแล้วนะ แล้วก็มาแกะชะอม หั่นตรงกกที่แข็งๆมันทิ้งค่ะ ชะอมวันนี้ได้มาสวยเลยนะ ได้มาแบบเหมือนเพิ่งเก็บมาใหม่ๆเลยค่ะ ปกติเวลาซื้อนะบางทีจะได้มาแบบเหี่ยวๆแห้งๆ เวลาจับต้องระวังนะคะ หนามมันเยอะ เราจะสะดุ้งไปทีเนี่ย จับโดนหนาม แล้วก็เอาไปล้างค่ะ แล้วก็ มาต้มน้ำลวกอะค่ะ แป๊บเดียวนะ ไม่ได้นาน ตั้งใจจะกินตำลึงแต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้นะคะ แฟนเราก็หาซื้อมาได้แค่ ผักที่กิน ข้างเคียงกับ ปลาร้าหล่นก็มีแค่ บวบหน่อไม้ต้มแล้วก็ อะไรนะคะชะอม และอันนี้ก็หน่อไม้ไปล้างมาแล้วนะคะ แล้วก็มาต้ม ต้มประมาณ 15 นาทีนะ แล้วก็มาหั่นท่อน อันนี้เราจะใส่ไปในปลาร้า นะคะ แล้วก็ขยักไว้2หน่อ เอาไว้กินเป็นผักเคียง เวลาซื้อหน่อไม้แบบนี้มาเราต้องเอาไปต้ม ล้างน้ำหลายๆน้ำนะคะ แล้วก็ต้มสักพักหนึ่งอะ ถ้าไม่งั้นมันจะเหม็นเปรี้ยวมากเลย มันไม่ใช่หน่อไม้ดองนะคะทุกคน แต่ว่ามันเหม็นเปรี้ยวอะ แล้วก็มาเริ่มด้วยเครื่องต้มยำค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้นะ เด็ดๆ แล้วก็ไปล้างน้ำมาค่ะ แล้วก็จะมาซอย เราจะมาซอยข่ากันก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ซอยตะไคร้ต่อ แกะเปลือกแล้วก็ตัด หัวมันออกนะคะ อันนี้ ซื้อมาเก็บไว้หลายวันแล้วค่ะ ไม่ได้ซื้อใหม่ ใส่กล่องเก็บไว้มันก็อยู่ได้หลายวันนะ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด เราใส่3ต้นนะคะ บางคนเขาก็ทำเป็นท่อนใหญ่ๆไปเลยนะคะทุกคน ที่เราดูคลิปอะนะ บางคนเขาก็หั่นเหมือนต้มยำอะ เป็นท่อนใหญ่ๆ แต่เราว่าแบบนี้มันน่าจะกินง่ายกว่า ซอยแบบบางๆ เราก็ซอยหอมแดงต่อเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะ ปอกมะเขือนะคะ นี้ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็น้ำอันนี้คือน้ำเปล่า แล้วก็ใส่เกลือไป ประมาณ1ช้อนชานะคะ เวลาหั่นมะเขือเสร็จแล้วก็เอาลงไปในน้ำมันจะช่วยให้ไม่ค่อยดำมากค่ะ แม่เราบอกมาอย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดหั่นไว้เฉยๆเนี่ย ไม่แช่น้ำเกลือสีมันจะดำดำไปเลยนะคะ ใส่มะเขือไปไม่กี่ลูกนะคะ เพราะไม่ค่อยชอบกินมะเขือ ลูกนี้มีหนอนนะ ก็เอาแค่ตรงเนี่ยค่ะ ฉลับเอา เอาตรงมีหนอนทิ้งไป เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ต่อไป ซอย หั่นพริกอ่อนเป็นท่อนๆค่ะ บ้านเราเรียกพริกอ่อนนะ บางพื้นที่เขาอาจจะเรียกพริกหยวกนะคะ พริกเม็ดหนึ่งเนี่ยเราก็หั่นประมาณ 4-5 ท่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมที่จะหั่นกระชาย นี่ก็ล้างสะอาดหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างนะ ล้างสะอาดหมด ล้างหลายๆน้ำนะคะ ซอยไปค่ะ ซอยกระชาย ตอนแรกคิดว่าจะเอาครึ่งเดียวทำไปทำมาก็ซอยหมดนี่แหละค่ะ เมื่อก่อนเราไม่กินเลยนะ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาเริ่มอายุมากขึ้นมันก็อยากกินไปเองอะนะ พอใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันหอมนะ พวกกระชายเนี่ย ซอยไปเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้นานหน่อยนะ เพราะว่า ทำหลายอย่างค่ะ เกี่ยวกับพวกผักนี่แหละ กว่าจะล้าง กว่าจะหั่น กว่าจะซอย หลายเรื่องค่ะ สรุปก็ซื้อเขากินดีกว่านะ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งทำ แล้วก็ตั้งหม้อจุดแก๊สค่ะ ใส่กะทิ 250 ml นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำไปประมาณกันนี่แหละ ประมาณขวดหนึ่งอย่างนี้แหละค่ะ อันที่จริงเราคิดว่าของเราเยอะมันน่าจะ ใส่ 500 ml นะคะ เรากะผิดคำนวณผิดนะ แล้วก็ใส่ตะไคร้กับหอมแดงซอยลงไปก่อนเลย ต่อมาพอเดือดแล้วก็ใส่กระชายซอยลงไป ก่อนหน้านี้ใส่น้ำตาลปี๊บไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มาใส่ปลาร้าเนี่ยขวดสีส้มๆเนี่ย เรากินอยู่ยี่ห้อเดียวนะ เราว่ามันอร่อยดี ใส่ไป2กระบวยนะคะ ตอนหลังมาเติมอีกกระบวยหนึ่งนะ อันนี้คือหน่อไม้ต้มที่เราหั่นไว้นะคะ พอเดือดแล้วก็จะมา ใส่ปลาดุกค่ะ ปลาดุกนี่ก็ประมาณ3ขีดนะ เราซื้อมาโลนึงแต่ว่าเราแบ่งทำอย่างอื่นไปแล้วค่ะ เหลืออยู่ประมาณ3ขีด ไอ้เรื่องของเรื่องคือว่า เมื่อคืนนี้ประมาณ4ทุ่มไม่รู้ห้องไหนหล่นปลาร้านะคะ ได้กลิ่นก็เลยอยากกินมั่ง ก็เลยลองซื้อมาทำเอง เป็นครั้งแรกเลยนะคะ แฟนเราก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ต่อมาก็มาใส่มะเขือเปราะ ที่เราหั่นไว้นะ
หือ
แล้วก็ถั่วฝักยาว
หยิบออกมา กระชาย
แล้วก็พริกอ่อน อันนั้นแง่งกระชายมันลงไปนะคะ ไอ้ดำๆเนี่ยที่แฟนเราหยิบออกเนี่ย มันแง่งกระชายนะคะ มันติดมา ก็คนๆหน่อยค่ะ ให้มันพอจมน้ำ อันนี้เติมน้ำไปนะ ไม่งั้น ผักมันไม่ยอมจมค่ะ ตอนมันเดือดมาอีกทีนึงแล้วเราก็ อันที่จริงก็ต้องใส่ลูกโดดนะ
คนใหญ่
แต่เราไม่ได้ซื้อมาค่ะ เราก็มีพริกเขียวพริกแดงของเราก็ใส่ไปเลย
เบาหน่อยสิไฟ
แล้วก็ โรยใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะ แค่นี้ก็ แล้วก็ใส่ชูรสนะคะ รสดี น้ำปลาหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนปรุงเครื่องให้ดูนะ เพราะว่าที่เราดูในคลิปเขาก็ไม่ได้ปรุงอะไรมาก นี่เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยนะ เราก็จะได้ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ปลาร้าหล่นค่ะ แล้วก็ผักเครื่องเคียงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ